สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day นะคะ จะมาแจ้งให้เพื่อนๆ ที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ ตามมาตรา 33 ได้ทราบถึงสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับสิทธิในโครงการเราชนะนะคะ เราชนะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เป็นมาตรการจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีออกมาเพื่อเยียวยาให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ระลอกใหม่นะคะ หนึ่งในเงื่อนไขของมาตรการดังกล่าวนี้นะคะ ระบุว่าผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จะไม่ได้รับสิทธิ์ในมาตรการนี้นะคะ โดยจะได้รับสิทธิ์เพียงผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และมาตรา 40 เท่านั้นนะคะ นุ้ยจะมาสรุปสิทธิจากมาตรการของรัฐนะคะ ที่จะเยียวยาผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาให้ฟังดังนี้นะคะ มาตรการเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 เนี่ย ได้รับสิทธิ์การลดหย่อนเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ลูกจ้างและนายจ้างนะคะ เหลือร้อยละ 3 ค่ะ จากร้อยละ 5 นะคะ ตลอดเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 64 ค่ะ แล้วก็ในกรณีว่างงานนะคะ แล้วก็ว่างงานจากการถูกเลิกจ้าง ก็จะได้รับเงินชดเชยร้อยละ 70 ของค่าจ้างค่ะ ปีละไม่เกิน 200 วันนะคะ และถ้าว่างงานจากการลาออกได้รับเงินชดเชยร้อยละ 45 ของค่าจ้างค่ะ ปีละไม่เกิน 90 วันนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ได้รับเงินเยียวยา 50% ของเงินเดือนค่ะ และสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท เป็นระยะเวลา 90 วันนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ก็ได้แก่นะคะ แรงงานอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีค่ะ ที่มีนายจ้างนะ และก็อยู่ในระบบบริษัทค่ะ ก็คือเป็นพนักงานประจำค่ะ และมีการส่งเงินประกันสังคมทุกเดือน ในจำนวน 5% ของค่าจ้างนะคะ และสูงสุดไม่เกิน 750 บาทค่ะ ส่วนผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 ก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ เป็นประกันตนภาคสมัครใจค่ะ กรณีที่เคยทำงานในบริษัท และเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 มาก่อนนะคะ แต่ว่างงานหรือลาออกไม่เกิน 6 เดือนค่ะ แล้วก็มีการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ หรือเคยอยู่ในมาตรา 33 ไม่น้อยกว่า 12 เดือนขึ้นไปค่ะ และหากยังต้องการรับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมอยู่นะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ค่ะ และผู้สมัครมาตรา 39 เนี่ย จะต้องไม่เป็นผู้ทุพพลภาพนะคะ สำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยคือผู้ที่มีอาชีพอิสระค่ะ ฟรีแลนซ์ ค้าขาย หรือไม่มีนายจ้างนะคะ เช่น มอเตอร์ไซค์รับจ้าง และต้องไม่ใช่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ค่ะ มีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 65 ปีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างจากประกันสังคมนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สิทธิ์จากโครงการเราชนะค่ะ จบข่าวค่ะ นุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย